เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
12 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันสุพรทิพย์เทพจันตาจากสำนักข่าว INN ค่ะ ประธานสภาผู้แทนราษฎรเผยสำนักพระราชวังนัดให้เข้าซ้อมพิธีรับพระราชทานพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีแล้วบ่ายนี้เพื่อนำไปประกอบพิธีช่วงเย็นต่อไปคุณณัฐนลินคงมั่นรายงานค่ะ
นายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าในวันนี้ทางสำนักราชวังได้แจ้งมาเพื่อให้ตนเดินทางไปซ้อมพิธีรับพระราชทานพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีในเวลา 15 นาฬิกาที่โรงพยาบาลศิริราชก่อนทำพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในเวลา 17:30 น.จากนั้นตนจะนำหนังสือมอบให้นายพิทูล พุ่มหิรัญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนำหนังสือไปยังพรรคเพื่อไทยโดยตนคงไม่ได้เดินทางไปร่วมด้วยทางนี้นายสมศักดิ์ยังกล่าวถึงการแถลงนโยบายต่อสภาผู้แทนราษฎรว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกันภายในพรรคแต่เชื่อว่าคงดำเนินการภายใน 15 วันหลังจากถวายสัตย์ปฏิญาณตนโดยเชื่อว่ากระบวนการทุกอย่างน่าจะแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้นายสมศักดิ์ยังกล่าวถึงการแต่งตั้งคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรว่าได้มอบหมายให้นายเจริญจันทร์โกมลรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1ดำเนินการโดยในวันนี้จะมีการหารือกับตัวแทนพรรคการเมืองในเรื่องสัดส่วนของแต่ละพรรคการเมืองในคณะกรรมาธิการแต่ละคณะโดยเมื่อได้สัดส่วนครบแล้วก็จะมีการนัดประชุมเพื่อจัดสรรบุคคลอีกครั้งธนลิน คงมั่นผู้สื่อข่าว INN รายงานจากรัฐสภาค่ะ
ส่วนนิตยสารไทม์ของสหรัฐได้เผยแพร่บทความ 12 ผู้หญิงผู้นำหญิงโลกที่เขียนโดยวิลเลียมลีอดัมโดยยกย่องให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงไทยเป็นหนึ่งในจำนวนนั้นโดยกล่าวว่าคุณสมบัติเกี่ยวกับการเมืองของนางสาวยิ่งลักษณ์มีเพียงแค่การเป็นน้องสาวของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเท่านั้นหลังทำงานเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของบริษัทที่พันตำรวจโททักษิณก่อตั้งขึ้นอย่างไรก็ตามนิตยสารไทม์ระบุด้วยว่านอกเหนือจากที่จะต้องเอาชนะเสียงวิจารณ์ว่าพี่ชายคือผู้อยู่เบื้องหลังในการบริหารประเทศแล้วนางสาวยิ่งลักษณ์จะต้องทำตามนโยบายที่ได้หาเสียงเอาไว้ทั้งต้องหาทางแก้ไขความสัมพันธ์ของไทยกับกัมพูชารวมไปถึงการสร้างความปรองดองระหว่างกลุ่มคนเสื้อแดงกับคนเสื้อเหลืองด้วยไปต่อกันที่ทนายความนปช.ค้านผู้ค้าย่านราชปรารภที่ฟ้องเรียกค่าเสียหายกว่า7ล้านบาทเหตุสลายการชุมนุมยืนยันประกาศสลายการชุมนุมไปก่อนแล้วติดตามกับคุณสุพัฒนาบุญธรรมค่ะ
นายธนเดช พ่วงพูลทนายความกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.เดินทางมายังศาลแพ่งรัชดาเพื่อยื่นคำให้การโต้แย้งนางนุชทิพย์บรรจงศิลป์ผู้ค้าย่านราชปรารภที่เป็นโจทยื่นฟ้องนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำกลุ่มนปช.และเป็นสสพรรคเพื่อไทยกับพวกรวม10คนเป็นจำเลยเรื่องละเมิดเรียกค่าเสียหาย7ล้านบาทจากกรณีการชุมนุมของคนเสื้อแดงเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมปี 2553 เป็นเหตุทำให้รัฐบาลใช้กำลังสลายการชุมนุมและทำให้นางนุชทิพย์ซึ่งเป็นผู้ค้าย่านราชปรารภได้รับความเสียหายจากเหตุเพลิงไหม้ร้านค้าโดยนายธนเดชระบุว่าวันนี้แกนนำนปช.ได้มอบหมายให้ตนมายื่นคำให้การโต้แย้งขอปฏิเสธคำฟ้องของโจทก์ทั้งสิ้นพร้อมกับอ้างว่าแกนนำกลุ่มนปช.ไม่ได้สร้างความเสียหายแก่โจทก์และขณะเกิดเพลิงไหม้นั้นแกนนำนปช.ได้ประกาศยุติการชุมนุมและเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วสุพัฒนาบุญธรรมผู้สื่อข่าว INN รายงานจากศาลแพ่งรัชดาค่ะ
ด้านศาลอาญารัชดามีคำสั่งไม่รับฟ้องคดีรสนาโตศิตระกูลสมาชิกวุฒิสภากรุงเทพมหานครฟ้องจตุพรพรหมพันธ์หมิ่นประมาทจากการให้สัมภาษณ์พาดพิงอ้างใช้อำนาจดึงคดียึดท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปให้ DSI นอกจากนี้ศาลอาญายังได้เลื่อนตรวจพยานหลักฐานคดีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นโจทยื่นฟ้องพรรคประชาธิปัตย์นายเทพไทยเสนพงศ์สสพรรคประชาธิปัตย์กับพวกรวม5คนหมิ่นประมาทจากการที่นายเทพไทยแถลงข่าวหมิ่นประมาทเมื่อวันที่ 17-19 พฤษภาคม ปี 2549 เรียกร้องให้พันตำรวจโททักษิณลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเนื่องจากเห็นว่าพันตำรวจโททักษิณบริหารงานแบบ CEO มีรัฐมนตรีเป็นเพียงผู้ช่วยแต่ทำงานไม่ได้เลื่อนไปเป็นวันที่ 13 ธันวาคมเวลา 9 นาฬิกา ธีระเผยปริมาณน้ำนครสวรรค์ต่ำกว่าคาดมั่นใจไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาไม่เกิน 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีไม่กระทบท้ายเขื่อนและกรุงเทพมหานครคุณรุ่งโรจน์ใจอ่อนน้อมมีรายงานค่ะ
นายธีระวงศ์สมุทรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าจากการติดตามสถานการณ์น้ำในขณะนี้พบว่าปริมาณน้ำเหนือที่ไหลมาจากจังหวัดนครสวรรค์มีระดับต่ำกว่าที่คาดการไว้หรือมีระดับสูงสุดอยู่ที่ 1,850 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีต่ำกว่าการคาดการณ์ที่ว่าจะสูงถึง 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่งผลให้ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาอยู่ที่ไม่เกิน 1,400 ถึง 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้พื้นที่ตอนท้ายเขื่อนจะได้รับผลกระทบไม่มากนอกจากพื้นที่ลุ่มต่ำบางพื้นที่เท่านั้นนายธีระมั่นใจว่าปริมาณน้ำที่ลดลงจะไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่กรุงเทพมหานครเนื่องจากปริมาณน้ำที่ลดลงทุก 100 ลูกบาศก์เมตรจะทำให้ระดับน้ำต่ำลง 25 เซนติเมตรรุ่งโรจน์ แจวล้อมข่าว INN รายงานจากโรงแรมโซเชียลเซ็นทรัลแกนครับ
นอกจากนี้นายธีระยังกล่าวเพิ่มเติมค่ะว่าสถานการณ์น้ำท่วมในภาคเหนือทั้งจังหวัดสุโขทัยจังหวัดพิจิตรและจังหวัดแพร่ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า1เดือนในการคลี่คลายสถานการณ์ทั้งนี้พบว่ามีพื้นที่เพาะปลูกเสียหายแล้ว 1.3 ล้านไร่โดยเป็นพื้นที่ปลูกข้าวเสียหายแล้วกว่า1ล้านไร่ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อข้าวนาปีในฤดูกาลนี้จะลดลงประมาณ400กิโลกรัมต่อไร่ส่วนระดับน้ำในลำแม่น้ำรำพันค่ะขณะนี้ยังคงสูงขึ้นต่อเนื่องชั่วโมงละ2เซนติเมตรโรงพยาบาลสุโขทัยระดมกระสอบทรายเตรียมรับมือสถานการณ์น้ำท่วมด้านระดับน้ำแม่น้ำยมค่ะที่เพิ่มขึ้นทำให้จังหวัดพิจิตรเดือดร้อนหนักที่ตำบลรังนกอำเภอสามงามบ้านเรือนประชาชนเสียหาย500หลังส่วน200หลังถูกตัดขาดสิ้นเชิงวอนภาครัฐเร่งช่วยเหลือเป็นการด่วน จบการเสนอข่าว 12:06 น.ค่ะ
จบการเสนอข่าวจากสำนักข่าว INN สดทันทีที่มีข่าว